โอ้น้ำเยอะมากอะ สองสามคนช่วยกันสับฟากแป๊บๆก็ ถือว่างาดออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทำไปทำมาแล้วผมหันหลังมาอีกทีนึงเนี่ย ไฟนั้นลุกโชนสูงไปเป็นเมตรเลยนะครับโกรธผมไหมเนี่ย
ไม่ได้โกรธหรอก อุบัติเหตุ
<laughs> อ๋ออุบัติเหตุ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพุทธนะครับ และในครั้งนี้ผมพาพี่ๆนั้นเดินทางกลับเข้ามายังไร่พี่ขาวอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มาถ่ายดูพืชผักอะไรต่างๆนะ ผมมีภารกิจที่จะมาช่วยพี่ขาวนั้นปลูกสร้างที่พัก นะครับยังจุดไร่ที่นี่ นะฮะซึ่งพี่ขาวเองก็ บอกผมตั้งแต่เมื่อวานละนะครับว่าจะทำเป็นเพิงพักเอาไว้หลบแดดหลบฝน นะครับเดี๋ยวให้มาดูกันว่าพี่ขาวดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่พักที่มุงด้วยใบกระเพาะเป็นหลังคานะครับแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้นั่งเอาไว้นอนอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ยังขาดเหลือไม่มากนะครับใบกระเพาะอีกจำนวนสัก สามสี่ ตับนะครับแล้วก็พื้นไม้ไผ่ที่เราต้องสับฟาก นะครับมาอีกหลายแผ่นอยู่เช่นกัน นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบไปมากกว่านั้นเนี่ยคือที่พักตรงจุดนี้ เรามองมายังจุดนี้ก็จะเห็นกับดอกดาวเรือง สีเหลืองอลามนะครับเป็นทุ่งดอกดาวเรืองที่เยอะมากๆนะครับ โดยตอนนี้เองพวกพี่ขาวและน้าผม ก็ได้ขึ้นไปช่วยกันตัดไม้ไผ่ที่จะเตรียมมาสับฟากนะครับ เดี๋ยวหากเช่นไรแล้วเราจะ มาช่วยพี่ขาวกันนะครับในที่พักยังจุดนี้เนี่ยให้เสร็จภายในวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยเพียงใด นะครับซึ่งวันนี้ผมก็เดินทางมาใกล้ๆที่จะเป็นเวลาบ่ายโมงละ นะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับทุกคน โอ้น้ำเยอะม มากอ่ะ ประมาณสัก ห้าโมงเย็น ใช่ นี่ก็ช่วยกันสับฟากเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดสิบแผ่น ซึ่งนำไปปูพื้นฟากแล้วจำนวนหนึ่ง นะฮะ ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับทุกคน สองสามคนช่วยกันสับฟากแป๊บๆก็ ถือว่างานออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฟากนำมาปูพื้นทั้งหมด สิบเอ็ด แผ่นนะครับทุกคน ซึ่งก็เหลือช่องว่าง ใบกระเพาะที่เราต้องขึ้นไปตัดบนยอดเขานี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปช่วยพี่ขาวแบกใบกระเพาะลงมานะครับ ก็เตรียม ไม้ที่ไว้สำหรับหนีบ เรียบร้อยไปละ ไปเดี๋ยวเราบุกขึ้นเขากันต่อ
แก่แล้วเนี่ย
แกยัง
อายุมันได้แล้วไหมต้องแก่แล้ว
ต้นนี้นี่ได้หลายตับไหมพี่ขาว
ได้อยู่
นี่นะครับใบกระเพาะ ที่ลำบากลำบนปีนขึ้นมาจากจุดลกๆจุดชันๆนะครับ พี่ขาวปีนขึ้นไปยังด้านบนนี่ละ แต่กว่าจะ ลากลงไปนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เพราะว่าตามกิ่งก้าน ใบกระเพาะเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยหนามนะครับ นี่เลย จะเป็นหนามแหลมทั้งหมดนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งเราต้องระวังเป็นอย่างมาก ทิ่มเข้าเนื้อแล้วเนี่ยมันจะปวดมากๆนะครับ
นี่ได้หลายตับแล้ว
หนามแหลมๆตาม กิ่งของใบกระเพาะนี้นะครับ ต่อให้เราระมัดระวังตัวเองแค่ไหนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคน ผมก็ได้บาดแผลอยู่เหมือนกัน นะครับเป็นร่องรอยของหนามที่ทิ่มเข้าไปยังด้านในเนื้อ ไปเดี๋ยวลงจากจุดนี้กันต่อดีกว่า
นี่ขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นขีดหนึ่ง คุณน่า <laughs>
กี่โมงละ
สี่โมงครึ่ง
ฮะ
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยเป็นเป็นนักร้องเลย
สี่โมงครึ่ง
ถามดู
วันนี้เราน่าจะทำ ที่พักกลางไร่พี่ขาวนะครับยังหุบนี้น่าจะไม่เสร็จนะครับ พอตอนนี้ก็เริ่มที่จะเย็นเข้ามาทุกทีละ พี่ขาวก็ได้ เข้าไปยังในป่าไปหานั่งลูกไม้นะครับนั่งกระรอกป่าที่ลงมาหากินลูกไม้อีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ช่วยสับฟากนะครับแบกฟากมาปูเป็นพื้นแล้วก็ไปช่วยพี่ขาวตัด ใบกระเพาะมา มัดหนึ่ง นะครับกว่าจะแบกหามลงมาได้ครับทุกคน ลำบากกรากตามมากๆโดยพื้นที่ป่าที่เราต้องสู้ทั้งความรก นะครับแล้วก็ความที่มันชันมากๆนะครับลงมาถึงจุดนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีละนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าจะไปหาดูลูกผลมันแก้วหน่อยนะครับพี่ขาวได้ปลูกมันแก้วไว้ เหมือนจะแก่ขึ้นมามากแล้วนะครับแล้วก็ลูกใหญ่มากๆเดี๋ยวไปดูกันว่าใหญ่แค่ไหน นะครับที่ไร่พี่ขาวอย่างจุดนี้ ระหว่างนี้เองก็ให้ทุกคนมา ดูบรรยากาศนะครับในช่วงเวลายามเย็นกันสักนิดนึง นกใหญ่ครับทุกคน น่าจะเป็นนกเงือกนะครับ สามตัว เสียงดังมากๆ ไปนู่นแล้วนะฮะ หัวเบอเริ่มเลย มีอยู่ประมาณ สามหัวนะครับ นี่เลยฮะ มันแก้วสดๆจากใต้ดินนะครับ มาชิมกันครับพี่ๆสำหรับมันแก้ว ในไร่พี่ขาวนะครับ รสชาติเป็นยังไงนะ อืม มีความกรอบนะครับ หวานนิดๆไม่หวานมากนะครับแต่ว่ากรอบ มากๆเลย กินเข้าไปรู้สึกเลยว่ามันมีความชุ่มน้ำสุดๆแก้กระหายน้ำได้ดีครับ เดี๋ยวในเย็นนี้คงจะต้องก่อไฟโดยใช้ แท่งแมกนีเซียมนี้นะครับเพราะว่าไฟแช็กของผม ติดไปกับพี่ขาวด้วย นะครับกว่าจะรอให้พี่ขาวกลับมาเนี่ยคงจะไม่ทันการพอดี นะครับ ซึ่งผมก็มีแมกนีเซียมสำรองไว้อยู่ จุดไฟได้เช่นกันครับทุกคนแต่เราก็ต้อง ใช้เชื้อไฟที่ละเอียดนิดนึงนะครับ
ไม่มีสิ่งว่าขึ้นเลยขึ้นได้ ไม่ได้ไหวพี่เนี่ย
วันนี้หุงข้าวในหม้อนะครับทุกคน เลยฮะ เดี๋ยวจะต้องไปตัก น้ำมาใส่เพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เนี่ยเบอร์ผลน้องนี่คุณคุณนี่กับคุณ ไม่แค่ไข่ อยู่มาเยอะแล้ว
ในช่วงเมื่อยามเย็นนี้นะครับ ผมทำวีรกรรมไว้อย่างหนึ่งนะครับทุกคน กำลังจะเผา <laughs> กระต๊อบพี่ขาวทิ้งซะละ นะฮะ ซึ่งผมได้นำใบกระเพาะแห้งๆมามุงไว้ตรงจุดนี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันฝน ทำไปทำมาแล้วผมหันหลังมาอีกทีนึงเนี่ย ไฟนั้นลุกโชนสูงไปเป็นเมตรเลยนะครับ ซึ่งส่งผลให้ไฟชีตของผมนี่ โอ้โห
หมดเลยอยู่นู่นละ
ใช่ ให้พี่ๆดูกันก่อนมองไม่เห็นแล้วนะครับไฟชีตนี่คือขาดว่องแหว่งไปหมดเลยนะครับ โกรธผมไหมเนี่ย
ไม่ได้โกรธแล้ว อุบัติเหตุ
<laughs> อ๋ออุบัติเหตุ นะครับอย่างด้านข้างเนี่ยพี่ๆจะเจอรอยไหม้นะซึ่งอันนี้พี่ขาวได้ซ่อมแซมไปละนะครับที่แรกนี่ตรงนี้โหว่หมดเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ ไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆยังดีที่เสื่อต่างๆกระเป๋าเดินทางผมไม่โดนไหม้ไปด้วยนะครับ
อืม
หากโดนไปแล้วเนี่ยก็น่าจะยับเยินไปเลยทีเดียว <laughs> แล้วสรุปคืนนี้เราเอาไงพี่ขาวนอนนี่ไหม
ทางนี้แหละ
ค้างที่นี่เนาะ
อืมทางที่นี่
โอเคครับแล้วก็ในวันนี้ เราอาจจะอุ่นแกงนะครับเป็นแกงป่าที่พี่ขาวได้ไปหามานะครับแล้ววันนี้ไปเฝ้ากระรอกได้ไหมพี่ขาว
ได้ตัวหนึ่ง
ได้หนึ่งตัว
อืม
นะครับก็วันนี้จะทำเป็นแกงกระรอกนะครับแต่ว่าที่กระต๊อบพี่ขาวนั้นมีไว้แล้วนะครับเดี๋ยวนำมาอุ่นอย่างเดียวก็พอนะครับ
มีอ้น
มีอ้นด้วยหนึ่งตัวนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าว ที่ผมหุงไว้นะครับน่าจะ เริ่มได้ที่แล้ว นะครับอังอังไฟไว้อีกสักหน่อยนะครับน่าจะ สุกเป็นดีแล้วนะครับ เมนูแกงอ้นนะครับ ซึ่งเป็นฝีมือของพี่ขาว ได้ทำกินเมื่อช่วงตอนบ่ายนี้นะครับ ก็จะมีเมนูเดียวนะครับทุกคน พี่ขาวบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับ รสชาติจะหอมๆมันๆนะครับ
เออถึงเออนั่นแหละ เนี่ยคือที่กินปลาตรงก็ได้
เครื่องถึงแล้วเนี่ย
อืมจริง มันขาวเนื้อคือหอม
อะไรนะ
พริกหอมพริกไร่อ่ะ
พริกหอม
อืม
คือเครื่องแกงทุกอย่างก็ เอามาจากไร่ทั้งหมดเลย
ของไร่หมดเลย
ตะไคร้ต่างๆ พริกหอม
ใช่
ข่าขมิ้นนะครับที่ไร่คือมีครบหมด
อืม หมด
อืม มันนะ
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ อาจจะเคยกินเนื้ออ้นนะครับเขาก็จะให้
อืม
รสชาติที่มีความหอมแล้วก็มัน
อืมนี่นี่นี่ฟันมัน
แล้วก็เนื้อนุ่มไม่เหนียวนะครับ
นี่เป็น
ของแท้นะ
ของแท้ อืม นุ่มเนาะ
นุ่มมาก
หนัง
ในค่ำคืนนี้ผมและพี่ขาวก็นอนยังที่พักหลังใหม่ นะครับ พี่ขาวก็เพิ่งทำวันนี้วันแรกใช่ไหม
วันแรก
วันแรกเลย ถือว่าดำเนินการไปได้เยอะเกือบจะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ทำวันแรกนอนคืนแรก
ใช่
ซึ่งผมเองก็ประเดิมครั้งแรกเช่นกัน <laughs> ไฟกินไปยังตรงจุดนี้โอ้โหคิดว่าจะไหม้ทั้งหลังแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยซึ่งพี่ขาวบอกว่า ในช่วงที่ฝนตกเนี่ย มันก็มีลุ้นอาจจะเจอหมอก
ใช่
นะครับ
ก็เช้าๆเดี๋ยวก็รู้
เช้าๆเนี่ยไล่ๆตรงจุดนี้เราอาจจะเจอละอองหมอกบางๆนะครับ
ใช่ เช้าๆอ่ะ
ไม่ได้มีเพียงแค่ดอกดาวเรืองอย่างเดียว
อันนี้มัน
นะครับ
หัวไก่เนี่ยมีลูกกระเป๋าเนี่ย
ยังมีดอกหงอนไก่ด้วยที่พี่ขาวว่า
เนี่ย
อันนี้น่าจะ ยังไม่ออกดอกพี่ขาว
ใช่ ยังไม่ออกดอกออกดอกสวย
ถ้าออกดอกขึ้นมาสวยนะ
สวย
นี่ฮะก็หลากหลายเลยทั้งผักทั้งดอกไม้นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าดีที่พี่ขาวเลือกทำเลในการสร้างที่พักไว้อย่างจุดนี้ นะครับก็พรุ่งนี้จะไปหาตัดใบกระเพาะ
ใช่
มาเสริมต่อให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ
ใช่
นี่เลย
แต่ถ้าสมบูรณ์ก็กลางฝนได้ก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ สบายครับในค่ำคืนนี้เรานอนใกล้กัน
อืมหนาวแน่นอน
มีกองไฟอุ่นๆผมไม่หนาวหรอกผมผมมีถุงนอนอย่างนี้
เออ อันนี้เอาเอามาเนี่ย
<laughs> นะ
ผ้าห่มสองชั้น
สองชั้นเลยเหรอ
สองชั้น
โอ้โห โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันใหม่ในอีกทีบรรยากาศพรุ่งนี้ตอนเช้าว่าจะเป็นเช่นไรนะครับอย่างที่พัก กลางไร่ของพี่ขาวนี่ครับ สวัสดีนะครับ เอาละพี่ขาว
เออ เออเนอะ
อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน เช้ามาให้แล้วครับ เวลานี้ ใกล้ๆจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ผมตื่นมาพร้อมกับท่ามกลางธรรมชาติ นะครับ แล้วก็เจอกับแปลงดอกดาวเรือง สวยสดงดงามเหลืองอร่ามอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ มองไปยังจุดนี้เราก็จะเห็นกับทั่วหุบเขาท้องฟ้าที่เห็นละอองหมอกลอยผ่านไป
โอ้ หนักไหม เอานะ พอไหม
ในเช้านี้เราก็ได้ช่วยกันมุงหลังคาด้วยใบกระเพาะเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเพิงพักตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะกันฝน กันแดดนะครับรวมถึงกันน้ำค้างในยามดึก นะครับได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้น้ำค้างแรงมากๆครับพี่ๆนะครับเรานอนท่ามกลางตรงจุดนี้ อากาศนั้นเยือกเย็นสุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าเพิงพักตรงจุดนี้ไม่สิ้นสุดเพียงแค่เท่านี้แน่นอนนะครับโดยพี่ขาวก็คิดว่าจะทำจุดเตาไฟต่อ นะครับซึ่งจะเป็นในรูปแบบไหนนั้นก็โอกาสหน้า ผมจะพาพี่ๆนั้นเดินทางกลับเข้ามาเยือนยังสถานที่จุดนี้กันใหม่ซึ่งในเช้านี้พี่ขาวก็กำลังเก็บพริกอยู่จากจุดด้านล่างนี้อยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางกลับเลยทันที นะครับไปในคลิปเช้านี้ก็ต้องขอลาพี่ๆไว้แค่เพียงตรงนี้เลยนะครับไว้พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ